สวัสดีครับผมช่างหน่อยรัชพลนะครับวันนี้ก็จะพามาชมงานต่อเติมรีโนเวทบ้านนะครับ นี่ เนาะ ส่วนนี้ก็คือถ้าเป็นโรงจอดรถนะครับที่จอดรถเดิมนะจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ทำการทาสีก่ออิฐทาสีย้ายหน้าต่างมาติดข้างหน้านี่ครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็นั่นของเดิมนะครับตัวนี้ทาสีทาแค่ผนังนะสีเรา ส่วนนี้ก็ ไปดูด้านซ้ายมือนะครับ ครับด้านซ้ายมือก็จะก่ออิฐฉาบปูนใหม่นะครับแล้วส่วนฝ้านี้ก็ของเดิมนะครับ ฝ้าตรงนี้ของเดิมหมดเลยแล้วก็คือ ส่วนของตรงนี้ เราทำการก่อใหม่แล้วติดหน้าต่างสำเร็จนะครับ เป็นบานสำเร็จซื้อ ที่ร้านขายวัสดุก่อสร้างนะครับ นี่เนาะ ข้างหลังนะครับทีมงานก็กำลังเก็บงานอยู่นะครับ ก็เหลือเช็ดกระจกเช็ดอะไรพวกนี้นะ ครับหน้าต่างของเก่านะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในนะ ครับ ข้างในก็จะปูกระเบื้องยางนะครับที่ข้างหน้าบ้านเป็นห้องโถงนะครับ ปูกระเบื้องยางนะ นี่ครับ ส่วนฝั่งด้านซ้ายมือนะครับจะเป็นปู ด้วยกระเบื้องแกรนิโต้นะครับสีครีมนะ ตัวนี้นะครับนี่ ทีมงานกำลังเก็บงานอยู่นะครับ ฝ้าเราก็ทำใหม่นะครับอันนี้ ฝ้าเป็นฝ้าฉาบเรียบนะครับของเดิมเป็นทีบาร์นะครับส่วนฝั่งโรงจอดรถก็เป็นทีบาร์เช่นกันนะ ของเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นของใหม่ทำเป็นฝ้าฉาบเรียบหมดเลยนะครับ นี่สวยงามนะครับ ห้องนี้ก็กั้นขึ้นมาใหม่นะครับห้องตรงหน้าผมกั้นขึ้นมาใหม่นะ ปลั๊กไฟใหม่ทำสีนะครับ วงกบก็อันนี้เป็นวงกบเดิมนะครับบานก็บานเดิมนะครับทำสีใหม่ ย้อมด้วยสีไอ้แลกเกอร์ด้านนะครับนี่ ย้อมด้วยแลกเกอร์ด้านนะครับ ติดคิ้วนะครับข้างล่างเนี่ยติดคิ้ว คิ้วก็เป็นคิ้วตัวนี้เป็น บัวพื้นของเชอร่านะครับ ก็ยังมีเก็บงานยังไม่สะอาดดีเท่าไหร่นะเดี๋ยวเก็บให้หมดนะครับ ก็จะปูกระเบื้องยางนะครับตัวนี้เป็นห้องนอนนะครับนี่ ครับจากเดิมเป็นห้องครัวนะครับเนี่ย ครับในห้องนอนก็จะมีห้องน้ำห้องหนึ่ง นี่ นะ มีปลั๊กไฟนี่ ตัวนี้ ปูด้วยกระเบื้อง40นะครับลายตามนี้เลย แล้วก็ขาวดำนะครับนี่ กระเบื้องขาวดำ เครื่องดูดฝุ่นนะตัวนี้ช่องลมของเดิมนะครับ อ่างก็เป็นอ่างเล็กนะความกว้างของห้องน้ำ1.10 เมตรนะครับนี่ ไม่มันจะพอดีเลยนี่ กว้าง1.10 เมตรนะครับความยาวอยู่ที่ ก็จะเป็นโซนของโซนอาบน้ำโซนอาบน้ำก็จะมีตู้นะมีกระจกติดให้นะ นะครับสวยงามประมาณนี้นะครับ ครับ สวยงามนะครับ นี่ขาวดำสวยงาม โอเคนะครับเดี๋ยวไปดูห้องอื่นต่อนะครับ ไปดูห้องครัวนะ ครอบครัวนี้ผมก็เคยลงคลิปไปแล้วเนาะนี่ ตอนนี้ติดตั้งฮูดเรียบร้อยแล้วนะครับ ครอบครัวผมก็เคยลงไปแล้วนะครับนี่ ติดตั้งฮูด ดูดควัน แล้วก็ซิงค์เรียบร้อยแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เนาะสวยงามนะครับ ครับซ้ายมือนะครับมาด้านซ้ายมือจะมีห้องน้ำในห้องหนึ่งเนาะ นี่ ห้องน้ำ ก็จะปูพื้นลายเดียวกันนะครับ นี่ ตอนนี้ห้องน้ำนี้กว้าง1.50 เมตรนะครับยาว3 เมตรนะด้านลึกเข้าไปนะครับ3 เมตรนะครับ ลึกถึงโซนอาบน้ำนะครับ3 เมตรนะ ก็จะมีอ่างล้างมืออ่างล้างหน้านะครับอันนึงแล้วก็กระจกนะครับบานนึง แล้วก็ชักโครกนะครับ เดี๋ยวไปดูโซนอาบน้ำนะครับ นี่เนาะ โซนอาบน้ำนะครับนี่จะมีฝักบัว ติดตั้งให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นที่เรียบร้อย โอเค สวยงามนะครับ อ๋อเหลือเก็บตรงนี้อีกรอบนึงนี่น็อต3ตัวนะเดี๋ยวจะต้องเก็บ นะครับ เดี๋ยวต้องเก็บต้องล้างอีกรอบก็จะเป็นห้องเก็บของครับตอนนี้ก็ประตูเป็นประตูเดิมนะครับเราทาด้วย แลกเกอร์เงาไอ้แลกเกอร์ด้านนะครับนี่ เป็นห้องเก็บของ นี่สีสวยงามนะครับสวยงามประมาณนี้นะ ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นโซนชักล้างนะครับ ซักล้างเนาะนี่เป็นหลังคาเมทัลชีตนะครับ มีร่องระบายน้ำออกข้างหลังอยู่แล้ว โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ